สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Genshin Impact Video ครับผมและในวันนี้นะครับเราก็จะมาดูกิจกรรมตัวใหม่ที่เพิ่งจะลงมาให้เราได้เล่นกันนะครับเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยเพราะว่ารางวัลที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือน้อง Fischl นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มี Fischl นะครับผมก็แนะนำว่าห้ามพลาดกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเพราะว่า Fischl เนี่ยเขาก็เป็นตัว Support ดี พี เอส ตัวหนึ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับโอเคครับผมก่อนจะไปเริ่มกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง MattMass นะครับก็อย่าลืมฝากกด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลจากเกม Genshin Impact ที่ผมจะนำมาฝากกันในภายภาคหน้านะครับกิจกรรมใหม่ตัวนี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งมันออกเป็นสามเฟสด้วยกันนะครับจะมีเฟสที่หนึ่งเฟสที่สองเฟสที่สามซึ่งมันจะ unlock ปลดให้เราได้เล่นเนี่ยไม่พร้อมกันนะครับวันนี้เป็นเฟสที่หนึ่งนะครับซึ่งรางวัลหลักๆที่เราจะได้มาจากการทำกิจกรรมเลยนะครับก็คือตัว shard นะครับซึ่ง shard ก็จะมีด้วยกันสองแบบแบบแรกก็คือ Fate Starmight นะครับอันนี้ก็จะใช้ซื้อของในร้านค้ากิจกรรมนะครับแบบที่สองก็เช่นกันนั่นก็คือ Fate Star Essence นะครับก็จะใช้ซื้อของในร้านค้ากิจกรรมเหมือนกันเรามาดูตัวร้านค้ากิจกรรมกันก่อนดีกว่านะครับว่าเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างตรงหน้าร้านค้ากิจกรรมเนี่ยหน้าแรกมันจะเป็นร้านค้าที่ใช้ตัว Fate Starmight ในการซื้อนะครับซึ่งไอเทมที่ผมมองว่าน่าซื้อมากสำหรับร้านค้ากิจกรรมอันนี้ก็คือตั๋ว อี เอ็กซ์ พี นะครับเพราะว่าตั๋ว อี เอ็กซ์ พี หลังๆเนี่ยเราก็หาได้ค่อนข้างยากเลยนะครับในเกมนี้ Genshin Impact เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำกิจกรรมนี้ได้นะครับซื้อได้หมดหนึ่งร้อยห้าสิบใบเราก็จะสามารถอัพเลเวลตัวละครของเรานะครับโดยเฉพาะของผมเนี่ยมีตัวละครเหลืออยู่เยอะมากนะครับที่ยังเลเวลไม่สูงแล้วก็ใช้งานไม่ได้เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยการคำนวณ Attack ที่เราโจมตีไปใช้เลเวลในการคำนวณด้วยนะครับถ้าเลเวลเราห่างกับศัตรูเยอะนะครับต่อให้เราใส่ของดียังไงเราก็ยังตีเขาไม่แรงอยู่ดีนะครับส่วนตรงหน้าที่สองเนี่ยเป็นหน้าที่ใช้ตัว Fate Star Essence ในการซื้อนะครับตัว Essence มันก็จะซื้อพวกหนังสืออัพพรสวรรค์นะครับอัพ Talent Skill ของเราได้นั่นเองนะครับรวมไปถึงไฮไลท์ของร้านค้านี่เลยนะครับก็คือ Crown of Secud ครับผมตัวนี้เนี่ยมันคือไอเทมในการอัพพรสวรรค์ของเรานะครับตอนที่เลเวลสูงๆเลเวลเก้าเลเวลสิบขึ้นไปเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ Crown of Secud ด้วยนะครับควบคู่ไปกับของที่ drop มาจากบอสหมาป่าบอสมังกรบอสชายนะครับขึ้นอยู่กับตัวละครของเราเลยและรางวัลไฮไลท์ของตัวกิจกรรมนี้เลยนะครับก็คือน้อง Fischl นั่นเองนะครับตัวธนูสายฟ้าตัว Support ดี พี เอส ที่ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับซึ่งการที่เราจะได้ Fischl มานะครับหลักๆเนี่ยเราจะต้องทำสามเงื่อนไขด้วยกันนะครับก็คืออันแรกคือ Complete Quest Star of Destiny นะครับ Quest Star of Destiny เนี่ยคือ Quest ของกิจกรรมเฟสที่สามนะครับซึ่งเฟสที่สามเนี่ยมันจะปลดล็อกให้เราได้เล่นในอีกหกวันข้างหน้านะครับหรือว่าอาทิตย์หน้านั่นเองต่อมาก็คือ Complete Challenge Meteor Remain Salvage นะครับอีก สิบสี่ ครั้ง และสุดท้ายก็คือ Complete Challenge The Fallen Star นะครับอีก เจ็ด ครั้งครับผม ซึ่งอันที่สองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นของตัวกิจกรรมเฟสที่สองนะครับแล้วก็อันที่สามก็คิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมของตัวเฟสที่สามเช่นกัน โดยรวมแล้วเนี่ยกิจกรรมตัวนี้นะครับมันจะอยู่ให้เราได้เล่นกันประมาณ สอง อาทิตย์นะครับก็คือหลังจากนี้ สอง อาทิตย์กิจกรรมนี้ก็จะหมดไปนะครับเพื่อนๆก็ลองจัดเวลากันดูว่าจะมาทำกิจกรรมตอนไหนนะครับโอเคเราลองมาดูเฟสที่ หนึ่ง กันเลยนะครับว่าเฟสที่หนึ่งเนี่ยมันมีกิจกรรมอะไรให้เราได้ทำบ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันจะมี quest ในการปลดล็อกตัวเฟสที่หนึ่งนะครับ Unknown Star มันก็จะเป็น quest เนื้อเรื่องของกิจกรรมพาเราออกไปในที่ต่างๆนะครับไปช่วยเหลือชาวเมือง เพราะว่าตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะมี meteor ตกลงมานะครับแล้วพวกเศษหินอุกกาบาตเนี่ยถ้าเราไปจับมันมันจะทำให้คนนะครับในชาวเมืองเนี่ยหลับไป เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือไปจัดการปัญหาตรงนี้นะครับไปเก็บเศษ meteor เศษอุกกาบาตที่ตกลงมา ซึ่งเมื่อเรา unlock quest เสร็จแล้วเนี่ยเราเข้ามาตรงนี้นะครับมันก็จะมีหน้ากิจกรรมขึ้นมาประมาณนี้ จะเห็นว่ามี challenge ให้เราทำนะครับทั้งหมด สาม อัน ถ้าเรากดเข้าไป มันก็จะเป็น area บอกขึ้นมานะครับว่าให้เราเนี่ยออกไปเก็บเศษอุกกาบาตที่ตกอยู่ใน area ตรงนี้นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าตัวเศษอุกกาบาตเนี่ยมันจะมีผลกับ vision ของตัวละครของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเดินเข้าใกล้เศษอุกกาบาตแล้วเนี่ย vision ของตัวละครของเรามันก็จะเรืองแสงขึ้นมาครับผม ซึ่งใน challenge ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราออกไปเก็บใน area ต่างๆนะครับที่ละ เจ็ด อัน แล้วเราก็จะ complete นะครับได้รางวัลมาเป็น Primogem นะครับสามสิบ อัน รวมไปถึงได้ตังค์มาอีก สองหมื่นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเก็บเกินได้นะครับ เพราะว่าการที่เราเก็บ shard เพิ่มเนี่ยเราก็จะได้ตัว Fading Star Mite เพิ่มมาด้วยนะครับ เอาไปใช้ในการซื้อของในร้านค้าของเรานะครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าใครเนี่ยมองหาจะซื้อตั๋ว อี เอ็กซ์ พี เยอะๆนะครับ ผมก็มองว่าให้เราเดินเก็บไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะมีหมดไหมในพื้นที่ต่างๆ เพราะว่าผมเก็บไปแล้วก็ตอนนี้ยังเก็บไม่หมดนะครับทำเสร็จไปแค่ หนึ่ง อัน และนอกจากนี้นะครับมันยังมี quest เสริมนะครับให้เราทำเพื่อที่จะได้ Star Shard ตัวนี้มาด้วยนะครับ ให้เรามาตรงที่ Meteoric Wave หรือว่าด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่คล้ายๆกับรูปปฏิทินเราคลิกเข้ามานะครับ มันก็จะมี Challenge ให้เราทำนะครับ เป็น quest ออกไปจัดการ ซึ่ง quest พวกนี้แต่ละอันนะ ถ้าเราออกไปจัดการแล้วเราก็จะได้รางวัลเป็น Fading Star ไหมเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงเรายังจะได้ Primogem อีก สี่สิบ อันนะครับ ได้เงินมาด้วยนะครับอีก สองหมื่นห้าพัน ซึ่งก็เช่นกันนะครับในเฟสต่อไปเนี่ยเขาก็จะมี quest เพิ่มออกมาเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกนะครับก็จะปลดล็อกพรุ่งนี้กับปลดล็อกอีก หก วันนะครับสำหรับเฟสที่ สอง แล้วก็เฟสที่ สาม ซึ่งตัวกิจกรรมตัวนี้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมี Adventure Rank ยี่สิบ ก่อนนะครับหรือว่า เอ อาร์ ยี่สิบ ก่อนถึงจะปลดล็อกตัวกิจกรรมนี้ได้ แล้วเขาบอกว่านะครับในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยตัว Fading Star Mite กับ Fading Star Essence เนี่ยมันจะสามารถ Exchange ในร้านค้ากิจกรรมได้นะครับแต่ว่ามันจะ automatically disappear เลยก็คือหายไปเลยนะครับตอนที่ระยะเวลากิจกรรมได้หมดลงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้เราไปหาตัว Fading Star Mite นะครับเก็บไว้เยอะๆแล้วก็ Exchange เลยจะดีกว่านะครับเดี๋ยวถ้ากิจกรรมเราหมดไปตัว Fade Star ที่เราหามามันก็อาจจะหายไปนะครับและยังมีรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับก็คือตรง Character Boost นะครับในกิจกรรม Meteor Remain Salvage กับ The Fallen Star Challenge นะครับถ้าเราใช้ตัวละครแบบนี้นะครับเราจะได้โบนัส damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับใช้ชาวคู่กับโมนาจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอะไรประมาณนี้ใช้เสี่ยงหลิงใช้ชองยุนนะครับใช้ Fischl ลิซ่าเปยโทนะครับโอเค ก็ครบกันแล้วนะครับกับกิจกรรมเฟสแรกในวันนี้ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เฟสสองมาอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆกันนะครับรวมไปถึงตัวเฟสที่สามด้วยเลยถ้ายังไงวันนี้MattMassก็ขอตัวก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ